สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook ทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ทำตามสัญญาค่ะ มารีวิวครบ 1 เดือนแล้วสำหรับ Colly Collagen ตัวนี้นะคะ ซึ่งกินไปแล้วเนี่ย ใครที่ซื้อไปนะจะบอกว่าอร่อยมากใช่ไหม แล้วก็จะติดใจกินก็จะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คอลลาเจนมาจากญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ผสมวิตามินซีผสมไกลซีนสารตั้งต้นของกลูต้านะคะ นี่ค่ะ หลังจากกินได้ 1 เดือน เป็นไงคะ ไม่ต้องแต่งหน้าแบบหนัก ไม่ต้องมีรองพื้นนะคะ ตอนนี้ใช้แค่แป้งฝุ่นค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะทำให้ผิวละเอียดขึ้น แล้วก็รูขุมขนเล็กลงอย่างที่เห็นนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งที่นัทคิดว่าเฮ้ยมันโอเคมากนะคะ มันก็คือมันได้ทั้งตัวค่ะ นี่ค่ะ ผิวคือแบบว่ารู้สึกว่าแบบมันใสขึ้น นี่เป็นไงใสขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ได้โกหกแล้วก็ไม่ได้โม้ด้วย เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเฮ้ยบางคนแบบเฮ้ยทำไมแบบกินไปแล้วแบบว่ามันต้องตัวขาว ก็เพราะว่ามันมีไกลซีนค่ะนั่นคือสารตั้งต้นของกลูตานั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่โทรเข้ามาเลยค่ะ 086-404-5414 นะคะ โดนัทนะคะ โดนัทจะคอยรับโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ย้ำอีกทีละกัน 086-404-5414 นะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีของนะคะ แล้วก็จำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายหากันให้ควักเลยนะคะว่าขายดีจริงๆ มาแรงมากแล้วก็ฮอตมากด้วย แล้วก็ตอนนี้ที่บริษัทนะคะ เขาก็มีนโยบายค่ะให้ขายตามราคานะคะ เพราะว่าตอนนี้มีของก๊อปแล้วแหละ ใครที่ จะซื้อนะคะ ก็ต้องศึกษาดีๆค่ะ เพราะว่าถ้ากินเข้าไปแล้วอันตรายเนี่ย มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ ก็ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อย.ที่อยากจะเน้นเลย คือบางคนแบบกลัวกินแล้วแบบ เฮ้ย มันไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดภัย แต่นี่ค่ะเรามีอย.แล้วก็มีตาหาร้าน แล้วก็มี GMP ด้วยนะคะ คือมีมาตรฐานที่เฮ้ยแบบมั่นใจได้แล้วอะว่ามันปลอดภัยนะคะ แล้วบางคนก็ถามมาว่าเฮ้ยพี่โดนัทกินแล้วแบบมันจะสะสมไหม เพราะว่ากลูต้าอย่างเงี้ยเขาก็กลัวกินแล้วสะสมใช่ไหม บอกเลยค่ะ คอลลาเจนมาจากปลาค่ะ มันก็ไม่สะสมแน่นอนเหมือนเรากินปลาเป็นหมื่นๆตัวถูกไหมคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ confirm ว่าดีค่ะ โดนัทลองกินเอง ลองด้วยพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Colly Pink โทร 0864045414 ค่ะ บ๊ายบาย